โอเคสวัสดีทุกคน
Welcome to the
โอ้
Johnny Home
โคนิจิวะ
โอ้เสียงเสียงบอก
Present
เสียงบอกด้วยนี่หว่าว่าแบบว่าเสียงเสียงมาจากด้านไหน
โคนิจิวะ
ใช่ใช่มันบอกด้วย บอกจากทิศทาง
เออมึงอย่าลืมเก็บสมุดตรงนี้ด้วยนะ
สำหรับสำหรับไอ้ที่พงคงมาจากด้านซ้ายอย่างเดียวใช่ไหม
อ่าที่อ่าเดี๋ยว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 ก่อนจะแนะนำที
มึง
อ่าเดี๋ยวกูจะเป็น staff กูจะเดี๋ยวกูจะบอกกฎการเล่น
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้มันมีอะไรให้ด้วย
เออพวกมึง
อ่
อ่ะมีประแจ
มาเก็บสมุดตรง
า
อะไร
นี้ด้วยนะ
คุณลูกค้า คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าเดินมาตรงนี้ครับ สมุดพวกนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับผม
มึงมึงไม่ใช่ผู้หญิงเหรอไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
อ่าคุณคุณลูกค้า คุณลูกค้าคะนี่คือสมุด
เออ
อ่า ตรงนี้คือเนื้อเรื่องของ
อืม
อ่า แบบนี้นะคะคุณลูกค้าเชิญอ่านก่อนค่ะ
แล้ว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 คือกูทำอะไรได้บ้าง Maze Survival Guide
ทนายตรง นี้มึงได้อ่านไปไหมวันนั้น
คือจะให้อธิบายง่ายๆว่าเหมือนเราอ่ะ เราจะเข้าไปในเขาวงกตนี้เพราะว่าเป็นเขาวงกตที่เป็นสวนสนุกของคนรวยที่เรายังทำที่มันยังสร้างไม่เสร็จ นึกออกไหม อ่าแล้วทีนี้แล้วทีนี้เหมือนกับว่าเราอ่ะต้องไปจัดการให้มันเรียบร้อยแต่ปรากฏว่ามันก็มีสิ่งเนื้อเรื่องที่มันแปลกประหลาดเกิดขึ้นในที่นี้
ค่ะ
แต่แต่ต้องพูดกับบอกบอกคนดูก่อนว่าแบบว่าเอออันนี้คือเราเล่นมาแล้วแต่ว่าไฟล์เสียงเราเสียเราเลยต้องมาอัดใหม่โดยมีวิธีมาด้วย
เป็น staff คนอื่นหายไปไหนหมดครับเนี่ย
เออนั่นแหละคือเขาโยนเกม
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
<laughs>
ว้า
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วความเหี้ยคือ ดูหน้ามันไอ้ดูหน้ามันหน้ามันไม่ตกใจ ไอ้เหี้ย
ล่าแบบว่า
ต้องการอะไร
มึงเรื่องเชี่ยอะไร
ต้องการอะไรครับ
เป็นอันนี้อันอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของของเครื่องเล่นที่นี่นะคะ
ต้องการอะไร ต้องการอะไรครับอยากโดนผมต่อยเหรอ
แล้วแล้วตรงนี้เนี่ยแล้วตรงตรงนี้ก็จะมีเทปกับกับไฟฉายซึ่งเราสามารถใช้ได้นะแล้วการกดเราหยิบไฟฉายแล้วกดเลขหนึ่งจะเป็นการหยิบไฟฉายขึ้นมาอย่างนี้ อ่าเนี่ยกดเลขหนึ่งเป็นไฟฉายเออนั่นแหละ
อืม
เราเราจะให้นักท่องเที่ยวตื่นเต้นคนคนแรกก่อนครับ
อ่าไปโกเลยครับ
staff ไปเลยครับนักท่องเที่ยวนำเลยครับแต่
ไปไปไปเลยครับพี่
เดี๋ยว
staff จะคอย protect อยู่ข้างหลังครับผม
ไม่ใช่ว่า staff ต้องนำคนหนึ่งเหรอ
นี่ไงกูนี่ไงกูนำอยู่กูนำอยู่
นี่ไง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 
โอ้ยเหี้ยตกใจลืมไอ้เหี้ยลืม
นี่ไงนี่ไง
ไปตามทางเลย แต่เกมนี้มันเกมง่ายๆแค่เดินตามทางแล้วก็จบเกม
ทำไม
easy
ทำไมรู้สึกภาพมันกระตุกกระตุกอย่างนี้โหทำไมอยู่ดีไฟผมมืดอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่คือเกมเกมนี้คือมันจะฉายไฟฉายลงล่างไม่ได้ไฟฉายไฟฉายไปข้างหน้าคือความ
ใช่ใช่เลี้ยวขวา
อะไรวะ
Meanwhile.
ไฟฉายไฟฉายไปข้างหน้าคือความ อะไรวะ
เป็นไร
อะไรวะอะไรวะไอ้ชิต
ไอ้เหี้ย
ไอ้ชิตรอบที่สี่รอบที่สี่
ทำไมอยู่ดี staff staff กลัวแต่โอ้อะไรนี่ staff ยังกลัวเลย
staff ไม่ได้กลัว staff ตกใจทางนี้เปล่า
ไปไปไป วิธีวิธีทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่ใช่เหรอถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ
เห็น
เจอเจออะไรครับคุณคุณอย่าสะบดแบบนี้ครับ
เดี๋ยวผม ผมผม
คุณคุณอย่าสะบดแบบนี้ครับ
ผมเห็น ถอยก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอ้ยอะไรเนี่ย
คุณอย่าสะบดแบบนี้แล้วทิ้งผมไว้อย่างนี้ครับ
เฮ้ย ถ้า staff นำหน้าเดี๋ยวต้องต้องให้
ทำไมลูก
ต้องให้เด็กใหม่นำแล้วไม่งั้น staff แบบเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีคำถามครับผมมีคำถามครับ staff เราหายไปคนหนึ่งครับ
เออว่ะ
นำผมผมเห็นผมเห็นเขานำไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออว่ะ
staff แต้มไปไหนแล้วครับ
staff แต้ม
ผมผมผมเห็นผมเห็นผมเห็นเขานำไปแล้วครับ
Meanwhile.
อ่างี้ผมจะเพิ่มความสนุกของเกมนี้ครับ
ครับ
staff นายถอยมาข้างหลังครับเราจะให้
ครับ
เราจะให้นักท่องเที่ยวทีนำไปเลยครับ
นำเลยครับพี่ นำ
อยากเดินตรงไหนนำไปเลย
go go
เดี๋ยวถ้าท่าน
คิดว่าทดสอบความกล้าลูกเสือแล้วผมยังไม่กล้าเลย
ต้องลองแล้ว
ใช่ใช่ช่วงที่เราคุณไม่กล้า
คุณดูถูกผมมากเกินไปแล้วถ้าเกิดผมไม่กล้าผมมาที่นี่หรอกคุณ
เฮ้ยเอาเลยโชว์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 
อย่างนั้นคุณก็ต้องพิสูจน์ ต้องพิสูจน์ครับ
โชว์โชว์
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีทางแยกบอกผมด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะบอกให้ถ้ามีทางแยกครับผมคุณนำไปเลยฮะ
โอเค เซ็กซี่มอง
เธอถามว่าไหนว่าจะไหวนะกัน
ทางไหนครับทางไหน ทางไหนครับ
ไปไปแล้วครับนำนำแล้วครับนำแล้วครับนำแล้วครับ
ตัดสินใจลองตัดสินใจดูครับผม ลองตัดสินใจว่าจะไปทางไหนฮะ
ไม่จะมองเฮียอะไรกัน
อ่านี่ทางตันนี่ว่าครับนำเลยฮะเราจะให้เราจะให้
ครับครับนี่ผู้กล้าผู้กล้าผู้กล้าครับนำเลยครับ
เอาเลยครับผู้กล้าต้องนำครับผมผมจะปิดไฟฉายเพื่อความระทึก
ครับ
มันไปทำไมอ่ะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยแป๊บแป๊บหนึ่งเราลืมขายไปหรือเปล่า
คุณก็ช่วยสาแสงหน่อยสิ
เออ staff แต้มอยู่ไหนวะ
staff แต้มเราอยู่ไหน
แต้ม
ไอ้แต้มเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้วอหนึ่งเรียกวอสอง
ไอ้
นี่มันพล็อตหนัง
เอาไงครับเนี่ย
เอา
ผี
คุณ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 พงษ์
ไอ้เดี๋ยว
มึงก็มาสิกูรออยู่เนี่ย
สตาร์พงมันตัน
เฮ้ย
staff staff เราหายไปแล้วอ่ะ staff staff ของผมหายไปแล้ว
ตัน ตัน มันตัน มันตัน
staff นี่มันพล็อตหนังผี
ไอ้เหี้ยไปไปชีวิตต้องเดินตามหาความฝัน
ไปข้างหน้าเลยฮะ
อืม
ครับโกครับ
นำไปเลยฮะนายอย่านำครับเราต้องให้นักท่องเที่ยวนำครับผมอย่าลืมครับ
ครับครับตอนท่องเที่ยวนำครับ อ่า ไปสิก็ไปสิอยู่ข้างหลังเนี่ย
กลัวมึงหายจริงเลยฮะ
ส่ง ไม่หาย
ไอ้นายแม่งเอาไฟฉายเดินตามเหมือนเอาปืนจี้หลังไอ้ทีอยู่
เออ จูบจูบตูดขนาดนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุกโหลดผีแน่ๆบอกเลย
กระตุก เลย
โหลดผีแน่ๆ ไอ้พวกสตาร์เฮียเฮ้ย ฮัลโหล คุณนั่งอยู่ที่เดิมเลยไอ้ตัด ฮัลโหล ที่นี่ ยังอีก ยังอีก
<laughs> มันเป็นส่วน
สนุกสนุกมึงใช่ไหมสนุกมึงใช่ไหม
มันมันเป็นส่วน
สนุกมึงเหรอสนุกมากเลยใช่ไหม
มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมครับคุณลูกค้ามันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม อีเวนต์เอาเว้นกระตุกจิตกระชากใจ
<laughs>
เหี้ย
ที่นี่เรามาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เพกนั่นเหมือนจะเป็น checkpoint นะ
เป็นจุดพักใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ครับตรงนี้อันนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอธิบายก่อนอันนี้คือเป็นเป็น glow stick ซึ่งถ้าคุณเก็บเนี่ยคุณสามารถกดเลขสองเพื่อที่จะวาง glow stick ลำทางเราอย่างนี้ได้ มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆเออ
อ๋อ อ๋อไม่หมดใช่ไหมโอเค
อ่า ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเขาวงกตไง
โอ้มันมันมันแคบมากเลยอ่ะคุณ
คุณคุณนำไปเลยผมอยู่ข้างหลังคุณเสมอ
ไปไปไปตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยอยู่ข้างหลังเสมอ
เออเออ อันนี้คือเราจะไม่จะไม่จะไม่ไอ้นี่นะจะไม่บอก password นะให้คุณหาเอง
โอ้คันแขน
อ่ะไป เดี๋ยวสตาร์พงทำอะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไปไปนำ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 
รู้สึกว่าวิทยุสื่อสารผมจะมีปัญหาผมจะไม่สามารถพูดได้ตลอดทาง
ว่าแย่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 
อยู่ใกล้แค่นี้ยังต้องใช้วิดีโอสื่อสารอีกเหรอ
<laughs> นำเลยครับนำเลยครับคุณนำ อันนี้เราอยู่อันนี้ผมจะบอกคุณว่านี่คือ safe house ถ้าเราตายเราจะกลับมาที่นี่ ดูเหมือนว่าจะมีพวกรูปปั้นอยู่ในทางนี้นะแล้วก็จะมีตัวอักษรอยู่บนนั้นตัวอักษรนี้จะนำไปสู่บางอย่างได้ อ่านี่คือคำใบ้
อืม
นี่ไงมีตัวอักษรข้างห็น้า
ก E E อะไรวะนะ
E Q U
ทำไมผมรู้สึกว่า มันเป็นสี่แยกอย่างนี้แล้วมัน มันจะมีอะไรโผล่มา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทำไมไปอยู่ตรงนั้นครับทำไมไปอยู่ตรงนั้นกันล่ะครับ
ก็ไปดิ นะก็ผมอยากให้คุณแบบดำเนินทุกอย่างมาได้ด้วยตัวเอง
ทำไมไปอยู่ตรงนู้นนะครับ
<laughs> มึงโดนวิธีมึงโดน
ทุกก้าวทุกการเดิน ย่อมมี
มีความเสี่ยงเสมอ
อืม
อุ้ยยังมีคนโดน <laughs> ไอ้สัส ไอ้
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
ไอ้ ไอ้เหี้ยผิดแผน ผิดแผน
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
นายอาจจะไม่เห็นสิ่งที่ สิ่งที่ฉันกำลังพูดถึงนะนะแต่ว่ามันก็มีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นฉันเพิ่งบอกนายไป
ผมสังหรณ์ใจแปลกๆอยู่
ว่าไงเพื่อน
คุณคิดมากนะคุณคิดมากนะ
แล้ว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 เพื่อนเราเป็นอะไรครับเนี่ย
ว่าไงเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนเราจะไปเกิดที่ safe zone เมื่อกี้ครับเดี๋ยวรอเขาเดินมา ว่าไงครับว่าไงครับสตาฟพงรู้สึกยังไงบ้างครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันเลวร้ายมากมันเลวร้ายมากไม่ไม่ไหวไม่ไหว
ทำตัว ไอ้เหี้ยทำไอ้เหี้ยทำตัวทำตัวแบบ creepy แบบจะคอยหลอกหลอนคนไอ้เหี้ยคน
เจอหลอกเขาเองไอ้สัส
ไม่ มันน่ากลัวมาก
ไปครับไปครับคุณทีคุณทีนำเลยครับคุณทีอยากให้คุณได้ลองสักครั้ง
อี คิว ยู ก็อันนี้เราเราต้องไปกดอะไรไหมไม่ต้องนี่ก็ก็
ไม่ไม่ไม่เรา
ไม่ต้องครับ
จำไว้
เราต้องวิ่ง
แค่แค่จำตัวอักษร
อืมเราต้องวิ่งตามหาไอ้แท่นพวกเนี้ย
อุ้ยอุ้ย
ตัวอักษรไม่มีเก้าตัว กูแตก
ปิดไฟไม่ทัน
กูแตก
ปิดไฟไม่ทัน
กูก็แตก
กูกูแตก แตกสาม
กูก็แตก
กูก็แตก
แตกแตก
ไป
อ่ะอ่ะคุณพงษ์
รู้แล้วรู้แล้วผีมันเป็นไงก็ก็แค่ปิดไฟเฉย
อย่าให้มันเห็นเราอะ
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่าปิดไฟนี่คือมัน
วิ่งไอ้สัตว์วิ่ง วิ่งไอ้สัตว์วิ่ง
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
คุณ คุณผมออกไปไหนไม่ได้ คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม
แล้ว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 ถ้าเกิดว่าถือแท่งไฟอย่างนี้ไว้แล้วมันมันจะเห็นเราปะ
มันเห็นมันเห็น
เออ
What the fuck
ไล่พงอ่ะ
นั่นแหละสตาร์พงไปไหนอย่างนี้เราจะผ่านไม่ได้เอาแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มันในนี่เลยกูเดินไปแม่งอยู่ตรงปากทางเข้าทางแยกเลยเชี่ยเลย
ข้างหน้าเลย
แล้วเราต้องเราต้องหาให้ชัดเจนก่อนว่ามันอยู่ไหน
กูได้ยินเสียงไมค์พงมันอยู่แถวๆนั่นแหละกูได้ยิน
เดี๋ยว เออเนี่ยคุณเดินไป มันน่าจะอยู่แถวไหนวะอันนี้เดี๋ยวผมเฉลยเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะนาน
มามา อืมนี่นี่ใช่ใช่ทางนี้กูจำหลังคาตรงนี้ได้
โอเคโอเค คุณทีคุณทีอยู่ไหมคุณที
ซอยไหนอยู่ซอยไหน
คุณทีครับอยู่นี่
ไอซอยที่มีไอ้กำแพงปะ
นี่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 มามามาเดินตามมาเร็วๆสตาฟแตมอยู่ไหนสตาฟแตม
อยู่ที่แท่นหินแล้วไง
โอเคโอเคโอเค อันนี้คือ ตัวอักษรที่สอง น่ะสามตัว
เอ่อ I N O E Q U I N O
ใช่ใช่ใช่ มาเดี๋ยวขออ่านอันนี้หน่อยนะไอพวกรูปปั้นอันนี้มันคืออะไรกันเนี่ยดูเหมือนว่าอย่างที่มาสเฟอร์ว่าไว้ จะมีชื่อที่เหมือนกับผู้หญิงที่ถูกอะไรนะที่ถูกสลักไว้ตามต้นไม้พวกนี้ไว้ ไหนต้นไม้วะไม่เห็นมีต้นไม้สลักชื่ออะไรเลย
ทำไมตอนแรกมันมันมีอักขระทำไมตอนนี้ไม่มีอักขระแล้ว
มันต้องมันต้องปิดไฟมันต้องปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟ เอ้าไม่ขึ้นวะ
มันมีเลย
มันตอนแรกมันจะขึ้นอะมันมันไม่ขึ้นแล้ววะ นี่ไงนี่ไงปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
นี่ไงนี่ไง
เออ
ที่ทางมันแคบมากเลย
ใช่ผมเลยเกลียดไง แล้วสตาฟแต้มไปไหนอะนะ
It was at this moment he knew. He fucked up.
แล้วสตาฟแต้มไปไหนอะนะ
ทำไมชอบอำผมว่า
เออ น่าเศร้าจริงๆเลย
อันนี้เราจะได้อยู่ด้วยกัน
นั่นน่ะสินะระวังนะคุณทีมันเดินเข้ามาในนี้มันเดินเข้ามาในนี้ได้นะ
อีกสัก
เราต้องรู้ตำแหน่งมันให้ได้ก่อนไม่งั้นเราจะไม่สามารถเล่นได้
เราจะรู้เราจะรู้ได้ไงอ่ะ
อยากรู้ไหมว่ากูอยู่ไหน อยากรู้ไหมว่ากูอยู่ไหน
โอ้อยู่ อยู่นี่ใช่ไหมข้างๆนี่ข้างๆนี่แหละ
ข้าง
คือจะบอกว่า
ว่า
เดินออกมาว่าจะไปสำรวจทาง
แล้ว
ตาเอ๋ตรงทางโค้ง
เออพี่พี่ดูให้หน่อยว่ามันอยู่ไหนมันเข้ามาในพุ่มนี้ปะ
เอาตรงๆนะว่ามองไม่เห็นเพราะกูกูอันนี้คือ safe zone
เจ็บสดชิบหายแล้ว
อืม
งานเข้าแล้ว
อืมอันนี้คือ safe zone
เราทำไงดีวะเนี่ย
เออจะบอกว่าสตาร์คงหายเงียบไปเลย
สตาร์พงอยู่ไหนแล้วล่ะ มันอยู่ไหนวะ เออพี่ทีนำไปดิ
กูว่ากูได้ยินเสียงมึงใกล้ๆแถวเนี้ยใกล้มาก
เชี่ย
เออ
เชี่ย
เออ
นี่ไงฮัลโหล
ซ้ายซ้ายเจอกันแล้วโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยนี่ไงเออ
โอเคอุ่นใจแน่นไงโอ้โหโอ้โหแจ็คสวอลโล่ของเขามาแล้ว
โอ้เชี่ยตกใจ นี่ไง
อืมมันเดินตามหลังกูมาตลอด
เดินเอ้า เดินนำดิ
เราจะแน่ใจได้ไงว่าคนที่เดินมากับเรานั้นคือเขาจริงๆ ถ้าถ้าเป็นหนังสยองขวัญนี่กูสงสัยก่อนเลย
ตรงนี้ทางตันใช่เหรอวะ
เออตรงนี้ทางตันเนี่ย เฮ้ยเขาไม่ตันว่ะเฮ้ยเขามั่นใจได้ยังไง
โอ้เท่ มันหน้าเดินไปเลยอ่ะสุดยอด
เฮ้ย จะจะจะจีเนียส
เฮ้ยไอ้นายมัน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 เรื่องนี้เลยอ่ะไอ้พุ่มย่ามมรณะ
ใช่ใช่ใช่
ที่แบบว่าจะมีคนนำไปอ่ะแล้วแบบนำไปหาหินแปลกๆอ่ะ
โหนี่ไงเจอแล้วหินอีกบานหนึ่งอะ
นี่คือ
แหมหวัดดี
ตกใจ
นี่นี่คือตัวอักษรที่สามอะ X E S
E Q U I O X E S รวมกันได้คำว่าอะไรเนี่ย
ไม่ไม่อยู่
มันไม่อยู่โอเคนำเลยนำเลยทางนั้นทางนั้นไปทางนั้นไปทางนั้นพี่ ไม่ไม่เราต้องไปเปิดไปเปิดกลไกก่อนงั้นเราไปต่อไม่ได้
ใช่มันต้องไปเปิดกลไก ไป
น่าจะทางนี้ละมั้ง
ตรงไปทางนี้หรือทางโน้นวะ
ทางนี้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 
ตรงไปข้างหน้า
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอเคจำได้ละ โอ้เข้า safe zone แล้ว
จำได้ไงวะ
โอเคเดี๋ยวอันนี้ปริศนานี้ผมแก้เองวิธีการแก้ปริศนานี้ก็เพียงแค่ต้องให้ไอหินแผ่นหินเนี้ยมันเรืองเรืองสีทุกอัน เดี๋ยวทุกคนหลบไปก่อนอย่าเหยียบแผ่นหินนะเดี๋ยวผมแก้เอง
A few moments later.
เรียบร้อยเสร็จ วิธีวิธี
มัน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 
วิธีการแก้ก็คือว่า สมมุติว่าพี่เหยียบพี่เหยียบตรงนี้ใช่ไหมพี่เหยียบไอ้สัญลักษณ์ตรงนี้ไอ้สามอันด้านหน้าเนี่ยเนี่ยหนึ่งอันหนึ่งสองสามก็จะทำงานสลับกันเช่นว่า สมมติอันนี้มันมันไฟติดอันไอ้สามอันที่เหลือเนี่ยก็จะไฟดับ เนี่ยหรอปะ
อืม
เออคือถ้าพี่เหยียบอันนึงไอ้สามอัน
อ่าเดี๋ยว
mechanic ก็จะทำงาน สิ่งที่ผมทำก็คือต้องให้ไอ้ทั้งหกอันเก้าอันเนี่ย มันเรืองแสงทุกอันแค่นั้นเองไม่มีอะไรยาก โอเคแล้วเราก็มาใส่รหัสตรงนี้กัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวสตาร์พงสตาร์พงใส่ใส่รหัสเลยก็ได้
กดอะไรอ่ะ
ใส่เลย ใส่เลย นี่หมุนตรงนี้นะก็ที่รหัสที่ได้มา E Q U I N O อะไรสักอย่าง
ทำไมหน้ามันหลอนนะเฮ้ย ชินี่
อ่ะ เรียบร้อย โอ้
ตกใจเสียงไอ้พงษ์อ่ะ เป็นอะไรผีเข้าเหรอ
ว่าจะผ่านได้